เริ่มแล้วครับ
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Instax mini90 นะครับ
ว้าว
ก็เป็นกล้องที่สวยมากเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ
ครับ
โอเค อย่างแรกก็เลย มีฟิล์มครับ โอเค แกะเลย เปิดออกมา นี่นะครับ จะเป็นกล้องอันนี้เป็นที่ชาร์จ แบตของมันนะครับ โอเค นี่แกะแล้ว
มีอะไรมาให้บ้างครับ
โอเค ก็มีที่ชาร์จแบตนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอธิบาย แต่
อันนี้ก็จะเป็น
นี่นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับแบตอย่างนี้ครับ เวลาชาร์จก็นี่ครับ เสียบแบตเข้าไปเลยนะครับอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เสียบกับไฟปลั๊กไฟบ้านนะครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับ โอเค นี่ตัวกล้องนะครับ เขาก็จะให้สายสะพายมา
โอ้ว้าว
อย่างนี้นะครับ นี่นะครับกล้องที่สวยมาก
ว้า ว ไหนโชว์หน่อยครับ
นี่นะครับ
ว้าว
โอเค
ตัวนี้มีข้อดียังไงบ้างครับสำหรับmini90
นี่ ก็คือนะครับ เวลาถ่ายปุ๊บ แผ่นภาพออกมาเลยนะครับ
แผ่นฟิล์มใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ ไม่ต้องไปอัดรูปอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีถึงจะภาพมันจะปรากฏขึ้นมา
ประมาณ1นาทีหรือ2นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูเลยนะครับ
เริ่มแรกต้องใส่จากแบตเตอรี่ก่อน
ใช่ครับเปิดออกมาอย่างนี้ครับ
ซึ่งแบตเตอรี่เราได้ทำการชาร์จไว้แล้วนะครับ
นี่นะครับเสร็จปุ๊บนะครับ
ชาร์จเริ่มต้นนี่กี่ชั่วโมงครับ
8 ชั่วโมงนะครับ
8 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเต็มประจุ ก็จะมีไฟเขียวขึ้นตรงที่
นี่ครับ ใส่เข้าไปนะครับ
ชาร์จ
เดี๋ยว
ใส่ตรงขั้วไหม
นี่นะครับ ดูนะครับ มีสีทองนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ
โอเค
ใส่เข้าไปให้มันเป๊ะๆนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนี่ก็ได้ครับ แป๊บเดียวก็ใส่ได้เสร็จปุ๊บก็ปิดที่เดิม
โอเค
โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูฟิล์มกันก่อนนะครับ นี่นะครับฟิล์มประมาณ300บาทนะครับ
ฟิล์มมีกี่แบบบ้างครับ
มี2แบบนะครับ ก็คือแบบที่มันจะไม่มีแบบไม่มีเขียนอะไรก็เป็นสีขาวนะครับ อีกอันเป็นมีแบบมีลายแต่ไม่ได้ซื้อมานะครับ เป็นแบบมีลายมิกกี้เมาส์อะไรตัวการ์ตูนดิสนีย์น่ารักนะครับ
อันนี้คือฟิล์มที่ไม่มีลวดลายเนี่ยราคาประมาณ
ใช่ครับ
250 บาท
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมีลวดลายราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ประมาณ300นะครับ
300 บาท
โอเค อันนี้ก็สามารถเขียนลงไปในนี้ครับ ใช้ปากกาเมจิกอะไร เดี๋ยวมาดูตัวข้างในฟิล์มกันเลยนะครับ
อันนี้จะเป็นกล่องฟิล์มที่มีการขาย คือ1กล่องเนี่ยข้างในเขาจะมีกล่องฟิล์มให้2กล่อง เพราะฉะนั้นกล่องนี้ก็จะอยู่ที่ 500 บาท ซึ่งสามารถซื้อแบบกล่องเดียวก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากอันนี้คือซื้อจากในงานที่เขาจัดรายการโปรโมชั่น เพราะฉะนั้น 2 กล่องนี้คือ
นี่นะครับมี2กล่องนะครับ
เขาแถมฟรีให้
นี่ครับแถมฟรีนี่ครับ 2กล่องเอากล่องนี้ก่อน
ว้าวนี่แกะสดๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวไปเอา
อ๋อ นี่คือกล่องฟิล์ม ซึ่งแรปห่อไว้อย่างดีทีเดียว
เยอะไหมกรรไกรพร้อมเลยนะครับ
โอ้ มีอุณหภูมิในการ take picture between อ๋อ
ถ่ายพี่เว ตัดเลยนะครับ
โอเคครับ
นี่พอตัดเสร็จปุ๊บก็ระมัดระวังหน่อยนะครับจะมีเขียนว่าห้ามจับนะครับ
อ๋อมีห้ามจับด้วย
จับฟิล์มอาจจะเสียได้นะครับเพราะฉะนั้น
โอเค ต้องจับด้านข้างๆ
เราควรจะจับข้างๆอย่างนี้ครับ
โอ
นี้ก็ห้ามจับนะครับจับข้างๆอย่างนี้นะครับ
้ ว้าว
โอเควาง ไว้ตรงนี้แล้วก็เราจะมาดูวิธีการใส่นะครับ
ครับ
เลื่อนนี้มาออกมานะครับ นี่ครับเปิดออกมาอย่างนี้
โอ้แล้วที่สำคัญคือตรงกลางข้างในนี้จะเป็นเลนส์ห้ามจับนะครับ
นี่ครับห้ามจับนะครับจับอาจจะมัวได้
ห้ามสัมผัสนะครับ
โอเคก็ นี่ดูสีเหลืองนะครับ ดูนะครับเห็นสีเหลืองนะครับ
จะมีมาร์คสีเหลือง
สีเหลืองนี่ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้ให้มันชิดกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดไว้แล้วก็ ดันๆนิดหน่อย จากนั้นก็ปิด
แล้วเดี๋ยวมันจะปริ้นออกมาเองนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะเป็นแบบ
แผ่นแรกจะเป็นฟิล์มสีดำ
ฟิล์มสีดำที่มันออกมาเป็นก่อนหน้าที่เขาเขียนว่าห้ามจับนะครับ
ว้าว อันนี้สามารถ
อันนี้ก็เอาออกมาก็จับได้นะครับ
อ๋อ อันนี้สามารถเก็บเป็นที่ระลึกได้
ใช่ครับ
สวยงามมาก
โอเคต่อไป นี่นะครับ โอเค เวลาถ่ายก็จะให้ถ่ายอย่างนี้นะครับ
ถ่ายได้กี่แนวได้บ้างครับ
แบบนี้นะครับกับแบบนี้นะครับแต่อย่าถ่ายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวออกมาฟิล์มจะเสียเพราะมันถ่ายกลับหัวครับ
อ๋อ กับหัว
โอเค
ต่อไปเราก็จะมาคล้องคอนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อจะทำการถ่ายภาพกัน
เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลย
ว้าว
นี่
พูดง่ายๆว่าต้นทุนต่อฟิล์ม 1 ลูกก็คืออยู่ที่
20 บาท
25 บาทครับ
25 บาท
เพราะว่ากล่องหนึ่งมี 10 แผ่นฟิล์ม กล่องหนึ่ง 250 บาท
โอเคนะครับเวลาใส่เข้าไปแล้วก็อย่าเปิดออกมาเลยนะครับเดี๋ยวฟิล์มจะเสียเพราะมันโดนอากาศโดนแสงนะครับ
เพราะฉะนั้น ครับ ว้าว
วิธีเปิดก็คือเลื่อนอย่างนี้ครับตรงนี้นะครับเห็นไหมเลื่อนอย่างนี้นะครับเลื่อนประมาณนี้ครับแล้วตรงนี้ก็จะออกมานะครับ
power ตรงเลนก็อย่าไปสัมผัสนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันเลย
ต้องถ่ายนางแบบกันสักหน่อยเนอะ
เดี๋ยวไปหาของมาถ่ายก่อน
ถ่ายนางแบบ ถ่ายนางแบบ นางแบบ นางแบบ นางแบบนั่งอยู่แล้ว นางแบบอยู่นี่ นางแบบยืนตรงนี้ค่ะ
นี่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะบอกว่ามีกี่แผ่นฟิล์มนะครับว่าแผ่นฟิล์มที่เหลืออยู่นะครับ
อันนี้
ก็คืออันนี้ก็เต็มเลยยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับ10แผ่นครับ
โอ้10 แผ่น เดี๋ยวเรามาถ่ายนางแบบกันนะครับนางแบบยืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แป๊บนึงยืนนิดนึงแล้วก็
อ้าว
ช่างกล้องอยู่นี่
ไป ถ่ายมาหาหนูดิปะ
ช่างกล้องยืนตรงนี้ช่างกล้องยืนนี่ค่ะ ช่างกล้องยืนตรงนี้
ไปถ่ายมาหาหนูอย่า เดี๋ยวจะถ่าย
เล็งเล็งนะครับนี่คือการเล็งนะครับ แล้วก็นี่คือนางแบบนะครับ
มองกล้องหนึ่งสอง
ว้าว
นี่นะครับถ่ายเสร็จปุ๊บ
ว้าว
นี่ครับออกมาครับไม่ต้องสะบัดอะไรมันนะครับนี่นะครับแผ่น
อุ๊ยออกมาเลยแล้วครับเนี่ย
เนี่ยมันจะเป็นใสๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวช่วย
ทางพี่คนขายเขาบอกว่าไม่ต้องสะบัดเพราะว่า
ถือจนกว่ามันจะภาพมันจะออกมาหน่อยนะครับ
อันนี้เราก็มา
วางบนพื้นก็ได้อย่าเพิ่งวางบนพื้น
คืน ห้ามสลัดเพราะว่าสีมันจะ
ปนกันนะครับ
กระจายกันจะกระจายตัวกันนะครับ
แล้วรูปก็ไม่สวย
เขาใช้บอกว่าประมาณ 1-2 นาทีนะครับแล้วภาพจะปรากฏขึ้นมาว้าวขึ้นมาเริ่มขึ้นมาแล้วครับ
นี่นะครับ เริ่มขึ้นมันจะค่อยๆขึ้นมานะครับ ปิดกล้องก่อน
เจ๋ง
เจ๋งไหมคะ
นี่นะครับ นี่นะครับก็จะได้มาแล้วครับนั่ง
เป็นกล้องที่ พี่หาวเคยบอกไว้ว่าเป็นกล้องที่ส่งความสุขนั่นหมายถึงว่าเราสามารถถ่ายภาพให้กับใครแล้วก็สามารถมอบรูปภาพนั้นให้เขาได้เก็บเป็นความประทับใจซึ่งกล้อง Digital นั้นไม่สามารถทำได้นะครับ กล้อง Digital ต้องไป ถ่ายเยอะๆแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ค่อยไปล้างทีเดียวนะครับแต่กล้องนี้สามารถที่จะถ่ายแล้วก็ได้ภาพในทันทีเลย
ก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
อ๋อภาพเริ่มคมชัดขึ้นมาแล้วครับ สิ่งสำคัญสำหรับ mini90 ก็คือมีฟังก์ชันในเรื่องของการปรับโหมดการถ่ายได้ แล้วทาง Fuji ก็เคลมว่า Instax รุ่นนี้ จะสามารถต่อกับขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่สามารถต่อกับขาตั้งกล้องได้ นะครับ
นี่นะครับคมชัดขึ้นมาแล้ว
แล้วก็รูปโฉมมันจะสวยงามทีเดียว
คมชัด
ภาพขึ้นมานะครับก็ค่อนข้าง โอเคทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดไปอยู่ในที่ที่มีแสง ชัดเจนก็จะสวยงามกว่านี้แล้วก็ด้านล่างสามารถเขียนข้อความ พิเศษพิเศษให้กับ คนพิเศษของเราได้นะครับ โอเค รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับกล้องตัวนี้ครับในการใช้งานครับตัวปู
ก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็แค่กดจึกเดียวได้เลยนะครับ ได้รูปออกมาเลยแต่ที่สำคัญอย่าทำให้ฟิล์มเสียนะครับก็คือจะมัวแล้วก็รูปนั้นก็อาจจะต้องทิ้งไปเลยเพราะว่ามันอาจจะแบบมัวแล้วไม่ชัด ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการกดนี่ถ้าถ่ายแนวนี้นะครับ ที่มองครับ ถ้าถ่ายแนวนี้ให้กดปุ่มนี้นะครับแต่ถ้าถ่ายแนวนี้ให้กดปุ่มนี้นะครับ
อ๋อมีที่กดปุ่มชัตเตอร์สองปุ่ม ถ่ายได้2แบบคือแนวตั้งและแนวนอน
ใช่ครับ
มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังมองหากล้องถ่ายรูปกันบ้าง
ก็คือก็ กล้องนี้ก็ดีนะครับ ไปซื้อมาใช้กันได้นะครับสนุกด้วย
<laughs> แล้วก็ทำให้เวลาเราถ่ายภาพนี่ก็ต้อง คิดก่อนถ่าย เพราะว่า1รูปนี้ต้นทุนอยู่ที่25 บาทแล้วถูกไหมครับ
ครับ
เนี่ยรูปนี้ออกมานะครับ ครับก็ถือว่าสวยงามทีเดียวถ้าเกิดเป็น outdoor ก็น่าจะชัดเจนกว่านี้ นะครับ สวัสดีลาท่านผู้ชมก่อนครับ
บ๊ายบายครับ
พบกันคลิปต่อไปจากรีวิวของมิสเตอร์ตัวปูครับ
ครับ บ๊ายบาย